บัดนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐานแล้ว สำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็จะขอพูดเป็นสองจุดด้วยกัน คือเป็นกรรมฐานเริ่มต้นและก็จุดสุดท้าย ว่าทั้งนี้ท่านพุทธบริษัทที่มาปฏิบัติย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกัน เริ่มต้นของการเจริญสมาธิ ก็หาทางความปราบฟุ้งอาการฟุ้งซ่านของจิตเป็นอันดับแรก ให้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำไว้หลายในด้วยกัน ที่ในบางขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐาน ว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่นี่เป็นวิธีอันหนึ่ง ในการควบคุมอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจ ตั้งใจไว้ในเฉพาะจุดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธิ นี่คำว่าสมาธิไม่ใช่แปลว่านั่งหลับเพราะนั่งแล้วไม่รู้สึกไม่รู้เสืออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สมาธิ สมาธิคือเป็นอารมณ์ที่ทรงอยู่ในเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น นี่เป็นวิธีหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิ และขอจงเข้าใจไว้ดีว่าในชั่วขณะที่เรานั่งกันอยู่ครึ่งชั่วโมง เวลาที่ปฏิบัติไอ้การที่จะทรงอารมณ์ให้อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยครบครึ่งชั่วโมงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องของท่านผู้ทรงฌานหรือว่าพระอริยเจ้าเบื้องสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระอรหันต์ ฉะนั้นอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะทรงสมาธิมันก็หนีไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามันสอดสายไปสู่อารมณ์อื่นแล้วรู้สึกตัวดึงเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้ได้ นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ฝึกสมาธิจิต นี่แบบหนึ่งที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วก็มีผล ความจริงแบบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีทรงมีความเข้าใจดีมาก เมื่อวันที่สิบสองได้ไปหาท่านก็คุยกันเรื่องกรรมฐาน นั่นก็บอกลูกสาวของท่านคือเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเพราะว่าท่านผู้นี้บอกว่าอารมณ์มันฟุ้งซ่านคุมใจไม่อยู่ แล้วก็บอกว่าเราก็นั่งอยู่ในห้องของเรา หลับตาไม่คุมใจไม่อยู่เราก็ลืมตา มองดูพระพุทธรูป มองดูนนบ้างมองดูนี่บ้างมองดู ดอกไม้ดอกไร่เครื่องประดับที่บูชาพระพุทธรูปบ้าง มองดูวัตถุธาตุอย่างอื่นบ้างก็ตามใจให้จิตมันอยู่เฉพาะในเหตุนั้น ในจุดนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์สมาธินี่แสดงว่าพระองค์มีความเข้าใจดีแล้วก็ทำได้ดีมาก แต่ถ้าก็พูดอีกตอนหนึ่งว่าหรือไม่เช่นนั้นเรานั่งดูที่พรหม ดูพรหมดูลวดลายของพรหมให้จิตมันอยู่ที่พรหมอย่างนี้ก็เป็นการรักษาสมาธิอันนี้เป็นของจริง เพราะว่านักปฏิบัติที่เขาปฏิบัติกันมาได้จริงๆ ที่เคยร่วมกันมา ก็ใช้วัตถุธาตุทุกอย่างที่มีอยู่ข้างๆอย่างนั่งอยู่ในป่าแล้วก็ดูต้นไม้ลืมตาไม่ใช่หลับตา ลืมตาดูว่าต้นไม้นี่มันต้นเล็กแล้วต้นไม้มันต้นใหญ่ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นอะไรใบมันเขียวใบมันเขียวชอุ่มแล้วว่ามันร่วงโรย ดูไปดูพิจารณาไปอาการที่จิตจับอยู่ที่ต้นไม้หรือวัตถุธาตุต่างๆมันอยู่เฉพาะจุดนั้น จิตไม่ยุ่งไปกับส่วนอื่นอย่างนี้จัดเป็นอารมณ์เป็นสมาธิ แล้วถ้าเราพิจารณาดูต้นไม้ว่าต้นไม้นี่เดิมทีเดียวมันก็ไม่มีต้น มันก็อาศัยเม็ดอาศัยเม็ดเกิดขึ้นรากเกิดขึ้นลำต้นขึ้นทีละน้อยละน้อย ทีแรกขึ้นมาก็ยังหาใบไม่ได้ต่อมามาก็ใบม้วนๆแล้วต่อมาก็คลี่ออกไปได้ใบสองใบ เวลานานเท่าไรก็แตกเป็นสาขาขึ้นโตขึ้นมีสาขากว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ต่อไปเมื่อมันโตถึงเต็มที่แล้วอายุของมันหมดค่อยๆร่วงโรยมาทีละน้อยละน้อยลงที่สุดก็ตาย ถ้าอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นสมถะภาวนาเป็นอารมณ์สมาธิเหมือนกันคือพิจารณาตามความเป็นจริงของสภาวะของต้นไม้ แต่ถ้าเราจะคิดลงไปในหนึ่งการดูอย่างนั้นถ้าคิดว่าต้นไม้นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงโตขึ้นทีละน้อยละน้อยเป็นการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ ใบไม้ที่เขียวเชื่ออุ่ม ชุ่มไปด้วยอาหารที่คือน้ำ แต่ไม่ช้ามันก็เกิดความเหี่ยวแห้งมาทีละน้อยละน้อยใบเก่ามาหล่นหมดไปใบใหม่ขึ้นมาแทน อันนี้มาเปรียบเทียบกับร่างกายของเราไอ้ร่างกายของเรานี่มันจะทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยสันตติคือการสืบต่อ เชื้อเดิมมันหมดไปเราคือกินอาหารเข้าไปเติมเข้ามามันก็เกิดเชื้อใหม่ ที่มันทรงอยู่อย่างนี้ได้ก็เพราะอาศัยอาหารที่เข้าไปปลนเปลือยถ้าขาดอาหารเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้น ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดก็มีอุปมาเหมือนต้นไม้ที่เราเห็น ต้นไม้ที่เราเห็นมีความสวยสดงดงามต่อไปเมื่อกำลังของต้นไม้ประสาทของต้นไม้มันเสื่อมโทรมลง รากไม่สามารถจะดื่มอาหารมาเลี้ยงตัวต้นไม้ให้ได้เต็มที่มีความบกพร่องมีความทรุดโทรม ในที่สุดต้นไม้อาหารเลี้ยงไม่พอมันก็ตายข้อนี้ชั้นใดร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นกัน ที่องค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าสัพเพสัตตาอาหารติกาสัตว์ทั้งหลายจะทรงอยู่ได้เพราะอาหาร นี่ที่ร่างกายของเราทรงอยู่ความจริงของเก่ามันหมดไปที่ยังไม่ตายของของใหม่เข้ามาแทนที่ ถ้าอวัยวะภายในส่วนใดส่วนหนึ่งมันไม่มีความสามัคคีกันและมันหมดกำลังที่จะทำการย่อย ทำการจ่ายอาหารไปเลี้ยงร่างกายเมื่อนั้นร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมและในที่สุดก็ตาย ถ้าคิดอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอันว่าถ้าเราจะใช้จิตดูของในห้องของเรา อะไรก็ได้ลืมตาไม่ต้องหลับตาหลับตานี่อารมณ์มันฟุ้งซ่านมากกว่าลืมตา ลืมตาจิตมันจับเฉพาะภาพอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปถ้าดูดูพระพุทธรูป คิดว่าพระพุทธรูปนี่เป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วถ้าเราคิดกันไปว่าพระพุทธรูปจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรสอน เป็นเหตุให้บรรดาพระสาวกทั้งหลายเห็นความสำคัญว่าควรจะปั้นรูปองค์สมเด็จพระทรงทันแทนพระองค์ไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกในความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีสอนเรามา อย่างนี้เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน แล้วก็ถ้าเราคิดว่าบรรดาพระธรรมคำสั่งสอนทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระจิตตมารจะทรงนำแสดงได้ที่ปรากฏอยู่ก็เพราะอาศัยสาวกองค์สมเด็จพระบรมครูนำมาสอนอย่างนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน อย่างนี้ก็เป็นสมาธิจิตการสมาธิจิตเราทำได้หลายวิธี ไม่ใช่ว่าจะมานั่งจ้องเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวให้จิตมันน้อมอยู่ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่ง นี่เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำในการสร้างสมาธิไว้หลายแบบทั้งสี่สิบแบบด้วยกัน ในกรรมฐานสี่สิบในด้านสมถภาวนานี่เป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมด บางจุดองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงอารมณ์จิตอยู่โดยเฉพาะเช่นอานาปานุสติกรรมฐานหนึ่ง แล้วก็กสิณอีกสิบอีกสิบอย่างอันนี้เป็นการทรงจิตไว้เฉพาะอารมณ์ ไม่มีอารมณ์คิดแต่มีแต่อารมณ์จำมีแต่อารมณ์นึกที่จดจำเข้าไว้ แต่นอกจากนั้นอีกยี่สิบเก้ากององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เช่นอสุภกรรมฐานสิบเป็นต้นอนุสติเก้า พรหมวิหารสี่อาหารีปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประฐานสี่หรือว่าอารูปสี่ อารูปนี่ความจริงเป็นอารมณ์สมาธิที่เข้าถึงฌานแต่ถ้าว่าต้องใช้อารมณ์คิด ก็ให้คิดอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการที่ตามที่องค์สมเด็จพระจิตตมารทรงสอนอย่างนี้ก็เป็นสมาธิ เป็นอันว่าการฝึกสมาธินี่ให้รู้ถ้ารู้จักจักรู้จักวิธีก็เป็นของไม่ยาก ไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ใช่ใช้หลับตาอย่างเดียวลืมตาควรใช้คล่อง เห็นเสาจิตอยู่ที่เสาเห็นฝาจิตอยู่ที่ฝาเห็นพระพุทธรูปจิตอยู่ที่พระพุทธรูป เห็น เครื่องไม้ดอกบูชาเราจิตจับอยู่ที่นั่นอย่างนี้จัดว่าเป็นเอกคตารมณ์ในส่วนนั้นเป็นสมาธิ แต่ได้ว่าจิตเราให้น้อมไปยืนเป็นก็ตั้งอยู่ในส่วนกุศลอย่างเดียวใช้ได้ นี่ว่ากันถึงตอนต้นแต่ตอนต้นนี่ความจริงพวกตอนปลายก็ต้องใช้เหมือนกัน ถ้านึกว่าต้นแล้วเราผ่านไปไม่ต้องใช้ก็แสดงว่าเราพลาดมาก อารมณ์ไม่เข้าถึงความดี นี่เรามาพูดกรรมฐานตอนปลายเราบวชกันมาเพื่ออะไร เราเจริญพระกรรมฐานเพื่ออะไรเรามาสร้างความดีนี่เพื่ออะไรเพื่ออวดชาวบ้านอย่างนั้นเลย หรือว่าเอาไว้เป็นการแสดงตนข่มคนอื่นว่าฉันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า เป็นการเจริญกรรมฐานเพื่อลงอเวจีมหานรก เพราะทำเพื่อคบกิเลส หรือทำไว้เพื่อข่มขู่คนอื่นเห็นคนอื่นทำอะไรแปลกเป็นเทคนิคหนึ่งไปตามจริยาของเขา เราก็นั่งเพ่งนั่งจ้องว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้ คนที่มีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้รู้ตัวไว้เลย ว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่าคนนั้น เพราะนั่นมันเรื่องของเขาเขาดีและไม่ดีมันเรื่องของเขาแต่เราเอาจิตเข้าไปยุ่ง แสดงว่าจิตของเรา เป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม มีอารมณ์กระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยามีอารมณ์หยาบ เป็นการเพ่งเล็งโทษของบุคคลอื่นเราเสีย เขาอาจจะเสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าเราแต่เราเสียมากขาดทุนเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา นี่ก็ต้องจงสำรวมจิตเอาไว้จิตที่ควรจะใช้นั่นก็คือมาพิจารณาตามความจริงของร่างกาย ว่าร่างกายเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาด้วยอะไรแล้วใครเป็นคนสร้าง ร่างกายของเราจริงๆมันสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เมื่อธาตุสี่ไปชุมกันโดยเฉพาะมันก็มีสภาพเหมือนตุ๊กตา ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวตัวตัวอย่างคนที่ตายแล้ว ธาตุสี่บางบางอย่างมาทรงอยู่เช่นธาตุดินกับธาตุไอ้ธาตุดินกับธาตุน้ำธาตุลมหายไปธาตุไฟหมดไป อย่างนี้เราจะทำอะไรกับร่างกายประเภทนั้นมันก็ยอมทุกอย่างมันไม่ดิ้นไม่รนไม่บ่นไม่เจ็บ เพราะว่าขาดบุคคลผู้มีความรู้สึกคือวิญญาณธาตุ ที่เมื่อร่างกายปรากฏคนแล้วธาตุสี่ประชุมกันพร้อมแล้วก็มีอีกสองธาตุเข้ามาผสมคือวิญญาณธาตุและธาตุรู้ รู้รับการสัมผัส ว่าหนาวว่าร้อนว่าเย็นว่าหิวว่ากระหายปวดเมื่อยไม่สบายนี่เป็นวิญญาณธาตุ สำหรับอีกธาตุหนึ่งนั่นคืออากาศธาตุเข้าไปสิงสถิตเต็มอยู่ในช่องว่างของร่างกาย แล้วก็ธาตุทั้งหกนี้มันทรงสภาพอยู่ได้นานหรือไม่ได้นาน มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นรวมตัวกันดีแล้วก็เริ่มเสื่อม คลายตัวจากเด็กผู้ใหญ่นี่ไม่ใช่เจริญขึ้นมันเสื่อมเข้าไปหาตัวพัง เนี่ยมาถึงความเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวร่างกายสมบูรณ์เต็มที่เปล่งปลั่ง เป็นเนื้อหนังและเลือดฝาดแต่ต่อไปไม่ช้าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถท่านกล่าวว่ามันก็เดินลง โซ่มาทีละน้อยละน้อยแสดงถึงความไม่เที่ยงของร่างกาย คือธาตุสี่มันไม่เที่ยงทำไมมันจึงไม่เที่ยงใครสร้างให้มันไม่เที่ยง สิ่งที่ทำให้มันไม่เที่ยงก็คือเป็นกฎธรรมดาไม่ใช่ใครสร้าง ธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นไอ้ที่เราไปนั่งหลงว่ามันจะอยู่กับเราหรือเราจะอยู่กับมันตลอดกาลตลอดสมัยนั่นมันเป็นความโง่ของเรา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าเราประพฤติปฏิบัตินี้เราทำเพื่อความดับไม่มีเชื้อ ถ้าดับตัวนี้ได้เมื่อไรเราก็หมดทุกข์เราทำเพื่อถึงความที่สุดของความทุกข์คือไม่ทุกข์ต่อไป นั่นก็ได้แก่เอาจิตใจเข้าไปไม่ผูกพันในขันธ์ห้าคือร่างกาย เรามีอารมณ์อารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ใช้ปัญญานิดเดียวถ้าเราไม่โง่ หรือว่าเราไม่ดื้อ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศสอนเรามาแล้วเราฟังกันจนเบื่อ ฟังกันจนชิน ฟังจนกระทั่งเห็นคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีความสำคัญ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางท่านมีอารมณ์แบบนั้น ที่ว่าบางท่านก็เพราะว่าบางท่านเนี่ยยังมีอารมณ์หนาไปด้วยกิเลส ยังสนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ยังมีอารมณ์ประกอบด้วยความอิจฉาริษยาเพ่งโทษบุคคลอื่นอันนี้อารมณ์ชั่วมาก และบางท่านก็ยังมีอารมณ์หลงหลงคิดว่าร่างกายนี้มันจะทรงอยู่มันจะไม่แก่มันจะไม่ตาย มีความหวังตะเกียกตะกายไปข้างหน้าว่าข้างหน้าเราจะทำอย่างนั้นหวังความเจริญอย่างนี้เราจะรวยอย่างโน้น นี่เป็นอารมณ์หลงของคน เมื่อคนมีอารมณ์หลงแบบนี้มันก็มีทุกข์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เป็นให้จิตมีความสุข ที่เราก็ยอมรับนับถือกฎธรรมดาของขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้านี่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด เราจะมาเมามันยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เตรียมตัวเตรียมใจยอมรับนับถือกฎธรรมดาไม่หวั่นไหวต่ออาการใดๆที่มันเกิดขึ้นโดยอำนาจของกรรม เมื่อความชั่วเก่าที่เราทำไว้มันตามมาสนองเมื่ออาการนี้เกิดขึ้นเราก็ยอมรับนับถือว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะต้องมาตามตามทวงหนี้แล้วก็ใช้หนี้มันไป อยู่ๆมีใครเขาด่าเราไม่ทำให้เขาด่าแต่ว่าเขาอยากจะด่าก็ถือว่านั่นเป็นอกุศลกรรมเดิมเราเคยด่าเขามาก่อน ก็ปล่อยให้เขาด่ามันจะได้เลิกกันหมดหนี้หมดสิน อยู่ๆใครเข้ามากลั่นแกล้งให้เกิดความกระวนกระวายก็คิดว่าอาการอย่างนี้เราเคยกระทำเขามาก่อน เมื่อก็เกิดอารมณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วก็ก็ปล่อยเขาเป็นการชดใช้หนี้เดิม ไอ้หนี้เดิมมันจะมีหรือไม่มีก็ตามเพื่อการเป็นการรักษากำลังใจของเราให้เบาไม่ยึดในขันธ์ห้าอุปาทาน คิดว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกก็ชาวบ้านก็ถูกนินทากันทั้งโลกเราถูกบ้างทำไมจึงจะต้องเดือดร้อน ตอนนี้ในโลกเราคิดว่ามันเป็นความสุขแต่ความจริงใช้ปัญญานิดเดียวพิจารณาจะว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายนี่เป็นที่ดึงทุกข์เข้ามารวมตัวกันทุกข์จากความเสื่อมไปทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยไข้ไม่สบาย ทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของใจของชอบใจทุกข์จากความตายที่จะเข้ามาถึงที่เรานึกว่าเราไม่ต้องการมาให้ตาย เพราะไม่ต้องการให้มันตายมันก็ต้องมีทุกข์ ถ้าใจของเราทำใจเหมือนพระอรหันต์ พระอรหันต์นั่นยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างเดียว คือนั่นก็ได้แก่คิดว่าร่างกายไม่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นมันก็เสื่อมรู้มันจะเสื่อมมาถึงเวลาเสื่อมจริงๆแล้วก็สบายใจไม่หนักใจเพราะทราบมาแล้ว รู้ว่าไอ้ร่างกายนี่มันจะต้องป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นจิตมันก็เป็นสุขเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะป่วย ที่เวลาที่มันจะตายจริงๆก็รู้อยู่แล้วมันจะต้องตายเมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็ไม่ไม่ไม่ลำบากใจ เพราะคนที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ดีรู้ว่าร่างกายมันจะต้องตายก็ดีพวกคนประเภทนี้เขาไม่ประมาทในความดี ตั้งหน้าตั้งตาสร้างความดีให้ปรากฏตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสุคต คิดว่าถ้าตายคราวนี้แล้วเรื่องร่างกายที่เป็นทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา เราไม่มีความต้องการในมนุษย์โลกเราไม่ต้องการเทวโลกเราไม่ต้องการพรหมโลกเพราะเป็นแดนที่ไม่เต็มความสุข สุขประเดี๋ยวหนึ่งมันก็ทุกข์เราต้องการพระนิพพานเป็นเอคือเป็นแดนเองการเอกันตะบรมสุข นี่อารมณ์ที่เราเข้าถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ประเภทไหนมันเป็นอารมณ์เย็น อารมณ์ที่คิดประทุษร้ายบุคคลอื่นกลั่นแกล้งบุคคลอื่นไม่มีแม้แต่นิดหนึ่ง อารมณ์โทสะที่จะเข้ามากระทบเพราะการถูกด่าถูกว่ามันก็ไม่มีเห็นคนด่าเราเป็นคนบ้าไปเสียแล้ว เมื่อเขาบ้าเราก็ไม่ถือไม่ไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมามันจะบ้าอย่างไรก็ปล่อยมันไป อยากจะด่าก็เชิญด่าอยากจะว่าก็เชิญว่า มันเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวมันก็เลิกไปเรามีอุเบกขาจิต คิดว่านี่เราใช้นี่เขาเราเคยด่าเขามาก่อน นี่ถ้าร่างกายมันถูกอาการอาการทรุดโทรมริดรอนมันจะตาย ก็มีทำความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพทรงความทุกข์ เราทุกข์มาแล้วตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้หาความสุขไม่ได้ ถ้าร่างกายดวงนี้พังไปเสียเมื่อไหร่เราก็พอใจ พอใจเพราะอะไรเพราะเราจะได้หมดทุกข์เราไม่ต้องแบกร่างกายไปรับทุกข์ต่อไป ตายแล้วถ้าเราไปนิพพาน ความรักในระหว่างเพศมันก็ไม่มีความทะเยอทะยานในทรัพย์สินมันก็ไม่มี ความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านมันก็ไม่มีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มี จิตยึดมั่นถือมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเอกตารมณ์คืออารมณ์ทรงตัวไว้ ตอนนี้อารมณ์ที่เข้าถึงนิพพานแต่เรายังไม่ตายเขาเรียกว่าสังสารสังเสสังสาริกนิพพาน คือดับกิเลสจะมียังมีเบญจขันธ์เหลือ เสสกนิพพาน ตอนนี้เวลาที่ดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลือถ้าจะถามพระอรหันต์ว่าท่านทุกข์ไหมบอกท่านไม่ทุกข์ พระอรหันต์ร้อนเหมือนเราหิวเหมือนเราอยากกินเหมือนเราปวดอุจจาระปัสสาวะเหมือนเราพระอรหันต์ป่วยไข้ไม่สบายเหมือนเรา พระอรหันต์แก่เป็นเหมือนเราพระพระอรหันต์มีความกังวลกระวายทางร่างกายเหมือนกัน แต่ว่าจิตของท่านปล่อยร่างกายเสียแล้วนี่ ก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้ารู้แล้วมันเป็นตามนั้นมันก็เกิดความสุขใจแทนที่มีความทุกข์ นี่ถ้าว่าท่านทั้งหลายมีอารมณ์ได้อย่างนี้คิดว่าอย่างนี้เสมอๆจนถ้าอารมณ์จิตเคยชินสภาวะที่เป็นสุขก็ดีสภาวะที่เป็นทุกข์ก็ดีในโลกเป็นสมบัติของโลก หรือแต่ภาวะวาจาที่กล่าวชมเชยก็ดีวาจาที่กล่าวนินทาก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับจิต จิตมีความสุขถือนี่ว่านึกว่านี่เป็นเรื่องของธรรมดา อารมณ์ของบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนาทรงได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระอรหันต์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา